ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับผม โอ้ สี่ตัวพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง ออกมาหาเลาะยิงนกคือเก่าครับผม มาหมายเดิมนี่พี่น้อง ไปมาหลายที่แล้วครับผม บ่หมานครับ มีแต่หมายนี่พี่น้อง เดี๋ยวปรับปรุงซุ้มกันจักหน่อยครับผม ว่ามันเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ครับผม <coughs> มื้อนี้ก็มาประมาณบ่าย 3 ครับผม มื้อนี้หยุดงานพี่น้อง ก็เลยออกมาจัดจักหน่อยครับผม บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับผม ก็เลยแวะมาครับ มื้อนั้นก็ได้ไปสองตัวพี่น้อง มื้อเช้าครับผม จัดไปครับ หนึ่งแต้มครับผม นัดเดียวครับ ปั๊ว ร่วงพี่น้อง ร่วงสองเลยครับผม นี่ เซ็ตกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม มื้อนี้กล้องมันเคลื่อนนิดหน่อยครับผม ก็เลยซ้อมมืออยู่ประมาณสองสามนัดครับผม ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็รอรับชมครับผม ว่าสิหมานหรือเปล่าพี่น้อง มื้อนี้สิได้ลาบจักตัวพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มกันใหม่ครับผม ซุ้มมันสิเก่าแล้วพี่น้อง ดูครับผม มื้อนี้ทางเข้ามาก็ดีอยู่พี่น้อง ฝนบ่มีมาแล้วครับผม ฝนย่างตกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มกันแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม สิมีมาหรือเปล่าครับผม พอดีได้ยินเสียงมันอยู่พี่น้อง ก็เลยลองเอาเทปไปวางครับผม ว่าสิมีมาครับผม ลองอยู่แถวนู้นนะครับ ลองดูครับ สิเข้าหรือเปล่าครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ เลยครับผม บินเลยพี่น้อง สองตัวครับผม เลยไปแล้วครับ โอ้ เสียดายพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ก็ใช้เป็น 18 แกนคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวลองรอเบิ่งครับผม ลูกสลักเบิดไปแล้วพี่น้อง <laughs> ยิงเล่นเบิดไปแล้วครับผม 18 แกนมันหมานคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม เรียบร้อยพี่น้อง บังกิ่งไม้พี่น้อง เดี๋ยวลองดูครับผม บังกิ่งไม้กลางโตเลยครับ โอ้ ถืกบ่เต็มพี่น้อง ไปแล้วครับ ถืกบ่เต็มพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ มีมาแล้วครับผม โอ้ เกาะอยู่ยอดนี่พี่น้อง โอ้ บังต้นไม้ครับผม เกาะอยู่นี่ครับผม บ่ขึ้นมาดอกพี่น้อง บังเต็มลำต้นเลยครับผม กล้องอาจจะมองบ่เห็นนะพี่น้อง นี่ครับผม นี่เห็นหางเลยพี่น้อง นี่ครับผม จังหวะยิงตัวนั้นพอดีพี่น้อง เป็นวินมากครับผม ตัวนั้นลงไปแล้วครับผม เกาะอยู่ปลายยอดมันครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ไปเก็บก่อนพี่น้อง ปั๊บครับผม บางตัวมันก็บ่เกาะหรอกพี่น้อง มันมาครับผม พอมันจะถึง มันกำลังจะจอดพี่น้อง มันก็บินเลยไปเลยครับผม บ่รู้คือกันครับผม มันเป็นย้อนหยังครับผม ที่มันอาจจะกลัวเสียงหรือเปล่าก็บ่ฮู้พี่น้อง พอดีเพิ่นมาหว่านปุ๋ยครับผม เพิ่นก็เลยเอารถไถดันไว้ครับ สบายเลยครับมื้อนี้ เดินสบายเลยพี่น้อง ครับ ทางนี้ครับพี่น้อง แต่ฝั่งนี้รกคือเก่าเลยพี่น้อง นี่นะครับผม เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งก่อนพี่น้อง แล้วเจอกันครับ เสียงร้องทางโน้นพี่น้อง ทางโน้นครับผม ครับ ไม่รู้สิมาหรือเปล่าครับผม สามแต้มแล้วครับพี่น้อง คือเก่าครับผม เดี๋ยวนั่งลุยกันต่อพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีครับผม จัดไปสามแล้วครับผมวันนี้ มีแต่นกน้อยมาพี่น้อง ถ้ามันมานะ โอ้ ถ้านกเขามันสิมานะ มันจะมาเป็นคู่พี่น้อง นี่มันมาแต่นกน้อยครับผม ปล่อยมันครับผม ตั้งใจมาเอานกเขาครับมื้อนี้ มันมาแล้วมันมาเป็นคู่ ได้อยู่สามแต้มแล้วครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็หมานพี่น้อง นั่งจนเมื่อยแล้วพี่น้อง มากินอ้อยนำกันครับผม โอ้ อื้อหือ ฟันเกือบหักพี่น้อง หวานอยู่ครับผม อยู่นำป่าอ้อยกำลังกินอ้อยแล้วพี่น้อง วางรอครับผม บ่าย 3 กว่าแล้วครับ โอ้ เพิ่งได้สามแต้มพี่น้อง อ้อยก็แข็งครับผม <laughs> นั่งรอกันต่อไปพี่น้อง มาสองตัวครับผม เออ พี่น้อง คนกระจายครับ ถืกบ่เต็มพี่น้อง โอ้ย นั่งรอจนเมื่อยครับ รีบยิงพี่น้อง ฝีมือตกครับ เสียดายพี่น้อง ยิงบ่ถืกครับผม โอ้ย ซื้อหวยก็บ่ถืกพี่น้อง ตายครับ โอ้ ซื้อเพื่อมีความหวังพี่น้อง เพื่อมันถูกครับผม โอ้ย เกาะอยู่สองตัวครับ โอ้ย นั่งจนเมื่อยครับผม 4 โมงแล้วพี่น้อง เสียดายครับ เก็บลำโพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เปิดแล้วมันบ่มีมาเลยครับ พอได้ป่นพี่น้อง สามตัวครับผม มื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม พอได้กินครับผม มื้อนี้ ออกมาหาก็ได้กินคือเก่าครับผม โอ้ นั่งจนเมื่อยแล้วครับพี่น้อง แล้วก็น้ำเบิดแล้วครับผม น้ำเอามาครับ โอเค สำหรับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็เข้าฤดูการล่าแล้วครับผม ปลายฝนต้นหนาวครับผม ฝนน่าสิหมดแล้วพี่น้อง รอข้าวโพดแปลงนี้ครับผม ถ้าเขาดูดก็นกมาสิหลายอยู่พี่น้อง นกมากินข้าวโพดที่มันหล่นนะครับผม น่าจะพอดีครับผม เกี่ยวข้าวดูดข้าวพอดี หาดักหนู หายิงปลาอยู่ครับพี่น้อง ออกมาก็ได้กินคือเก่าผม มื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับผม แล้วเจอกันใหม่มื้อหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้ไปก่อนแล้วครับผม